ไปเถอะ
อย่าขยับนะคะ
พี่นวลคะ พีทไปไหนเหรอคะ
อ๋อเมื่อกี้ลุงเขามารับกลับไปแล้วนะเห็นว่าต้องไปอเมริกาวันนี้
วันนี้
อืม
ลุงจะดูแลพีทแทนพ่อของพีทเองนะ
พีท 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 พีท
จอดรถก่อน
คุณคะคุณเป็นอะไรไหมคะอย่าขยับนะคะอย่าขยับค่ะคุณคะอย่าขยับค่ะ
ฉันไม่เป็นไรค่ะ
อย่าขยับค่ะ
ฉันจะไปหาลูก
อย่าขยับค่ะ
ปล่อยฉัน ปล่อยฉันจะไปหาลูก ฉันไม่เป็นไรค่ะฉันจะไปหาลูก พีท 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 พีท
อย่าขยับค่ะ
ฉันไม่เป็นไรค่ะฉันไม่พีท
อย่าขยับนะคะ
พีทฉันไม่
ไปเถอะ
อย่าขยับนะคะ
ฉันไม่เป็นไร พี ลูกแม่
ตรงนี้ไม่มีใครคิดถึงเธอ เป็นแค่เพียงบางครั้งยังไม่ชินเท่าไร คงเพราะวันเหล่านั้นสวยงามเกินไป จนฉันเองก็ไม่เข้าใจ เพราะอะไร ต้องลืม ฉันแค่รู้สึกดีที่ได้นึกถึงมัน คงไม่ผิดถ้าเก็บไว้ฝันบางคืน ไม่ต้องคิดมากมาย